เพื่อนๆคะ นี่คือดอกสีแดงของดอกถั่ว ซึ่งถั่วชนิดนี้เขาเรียกว่าถั่วผีค่ะเพื่อนๆ นี่เลยนะ อันนี้เขาเรียกว่าถั่วผี สังเกตดูที่ใบเขาก็จะใบคล้ายถั่วทั่วไปนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะจัดอยู่ในโหมดของวัชพืช แต่เป็นวัชพืชที่มีประโยชน์ทางด้าน สมุนไพรอยู่เหมือนกัน ถามว่าใช้ทำอะไร เขาจะ ใช้เพื่อแบบ รากของเขาอะ รากของถั่วผีเวลาที่เราถอนขึ้นมานะเพื่อนๆ รากของถั่วผีเป็นยาแก้เข่าเสื่อมปวดข้อเจ็บเส้นเจ็บเอ็นปวดเมื่อยร่างกาย หรือเป็นแก้ขับปัสสาวะ แบบไตเสียไตเสื่อมพวกนี้นะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็คือเขาจะเลื้อยเลื้อยเลื้อยเฟื้อยๆแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เวลาที่ปลูกเป็นวัชพืชเขาจะเป็นอาหารของวัวของควายอะค่ะเพื่อนๆ เอาไปหว่านเพื่อคลุมดินนะคะ ตรึงไนโตรเจนในดินมันจะมีประโยชน์เหมือนพืชคลุมดินสกุลถั่วทั่วไปนะ ดอกสีแดงกระจิตริดสวยปลูกในกระถางดอกออกสีแดงก็สวยดี ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ของถั่วผีนะคะ ดอกสีแดงตัวนี้ไปปลูก ติดต่อมาได้ที่อ้อที่เบอร์โทร 0876069955 ID Line aungsara09 อ่านว่าอังสรา 09 กับถั่วผี เดี๋ยวใส่สรรพคุณไว้ท้ายคลิปเพิ่มเติม เพื่อนๆกดเข้าไปอ่านสรรพคุณของถั่วผีกันเพิ่มเติมได้เลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ